พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาระหว่างคนและช้างป่าให้อยู่ร่วมกันอย่างสมดุล จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อโครงการอนุรักษ์ช้างป่ารอยต่อห้าจังหวัดในภาคตะวันออกว่าโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ซึ่งแปลว่าน้ำทิพย์รักษาช้างให้แข็งแกร่งยืนยงดุจเพชร และมีพระราชดำริให้จัดตั้งหมู่บ้านคชานุรักษ์ขึ้นโดยให้มีพื้นที่นำร่องจังหวัดละหนึ่งหมู่บ้าน จะทำหน้าที่เป็นชุมชนต้นแบบสามารถทำให้คนและช้างอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ เกิดการพัฒนาอาชีพพัฒนาผลิตภัณฑ์ภายในชุมชนขึ้นเช่นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้าบ้านอ่างเตยหมู่ที่เก้าตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา
เดิมทีหมู่บ้านคชานุรักษ์ฉะเชิงเทรานะคะ บ้านคลองมหาจะเป็นหมู่บ้านนำร่องของหมู่บ้านคชานุรักษ์จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ พื้นที่ตำบลท่าตะเกียบนะคะ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของช้างป่านะคะ ที่เข้ามาทำลายพืชผลทางการเกษตร แล้วโครงการของพัชรสุธาคชานุรักษ์นะคะ เข้ามาดำเนินการเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งโครงการเนี่ยได้เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านให้มีการปรับเปลี่ยนอาชีพนะคะ ให้สามารถอยู่ร่วมกันกับช้างป่าได้อย่างสมดุลนะคะ ก็มีการปลูกหมอนเลี้ยงไหม เป็นการปรับเปลี่ยนอาชีพเพื่อให้อยู่ร่วมกันได้ระหว่างคนกับช้างป่า โดยอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลค่ะ
ได้รับสนับสนุนจากหน่วยงานนะครับ ในเรื่องแก้ไขในเรื่องของภัยแล้ง แล้วก็พื้นที่ทำกินที่น้อย เราก็ได้พื้นที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเพิ่มมานะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของระบบน้ำมานะครับ ได้ทุนจากหน่วยงานต่างๆนะครับ ที่โครงการได้นำมาช่วยเกษตรกร เพื่อจะได้ความมั่นคงยั่งยืนนะครับ ของอาชีพเสริมในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้า แล้วก็ได้ยกระดับของสินค้านะครับ แล้วก็ได้เพิ่มราคานะครับ ได้เพิ่มช่องการขาย นะครับ สร้างแบรนด์ สร้างอาชีพ แล้วก็สร้างเพจ ขายในตลาดออนไลน์ด้วยนะครับ
โครงการนี้มาก็ต้องขอบคุณ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะที่ให้เกษตรกรที่นี่มีรายได้ จากเมื่อก่อนอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมจะเป็นอาชีพเสริม ทุกวันนี้เป็นอาชีพหลักของแม่บ้านที่นี่ค่ะเกษตรกรหลักๆปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็สาวไหมขายเส้นไหมแล้วก็แบ่งเส้นไหมมาทอผ้า รายได้ก็สามารถจุนเจือครอบครัวให้ ลูกหลานได้เงินจากตรงนี้ไปโรงเรียนแล้วให้ สภาพชีวิตนะดีขึ้นโดยแม่บ้านไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกนะคะ
ราษฎรในอำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราไม่เพียงแค่มีรายได้ที่ยั่งยืน แต่ด้วยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสาน รักษา ต่อยอด พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการทำให้ชุมชนแห่งน้ำพระราชหฤทัย หมู่บ้านคชานุรักษ์ที่ช่วยทั้งคนและช้างในการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนและช้างลดลงจากอดีต แสดงถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลด้วยความพอเพียงอย่างยั่งยืน อันเป็นหัวใจหลักของโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์